เพื่อนๆวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะเพื่อนนะ เดี๋ยวนี้เรามาดูน้อยหน่า พื้นบ้านนะ อันนี้น้อยหน่าพื้นบ้าน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น น้อยหน่าหนังหรือน้อยหน่าเนื้อนะเพื่อนนะ แต่เท่าที่ผมเคยสังเกตอ่ะ คือน้อยหน่าเนื้อหนังอ่ะ ผมดูที่ขั้วเขาอ่ะ คือเนื้อ ถ้าเป็นน้อยหน่าเนื้อขั้วเขาจะแบบเขาเรียก เนี่ยเขาจะถี่อ่ะ แต่หนังอ่ะเขาจะห่างกว่านะ แต่ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่วันนี้มาดูกันว่า และอีกอย่างหนึ่งคือน้อยหน่าเนื้อ เวลาบีเขาออกอ่ะ มันจะบีได้ แต่เนี่ยหนังอ่ะ เวลาแกะเขาออกมันจะเป็นแผ่นๆนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันว่า มันใช่ไหม แล้วไม่อีกอย่างหนึ่งบางที บางต้นของผมเนี่ยผมปลูกด้วยเมล็ดอ่ะ มันกลายพันธุ์อ่ะ จากในหน้าหนังอ่ะ มันกลายเป็นเหมือนกับกึ่งเนื้อกึ่งหนังอ่ะเพื่อน คือมันสามารถบีออกได้นะ แต่นี้มัน ที่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าเนื้อเพราะหนึ่ง ผิวเขามันก็จะ เรียบละเอียด แต่ว่าตัวเนี้ย คือในหน้าหนังอ่ะ ตาเขาอ่ะมันจะไม่ลึกอย่างนะ ตามันจะตื้น แต่เป็นหน้าโทษที ในหน้าหนังอ่ะ ตาเขาจะตื้น ตาเขาจะไม่ลึก เนี่ย ตาเขาจะแบบตื้นๆ แต่เป็นหน้าหนังอ่ะ เห็นไหม ความลึกเขาอ่ะ มันจะเห็นร่องลึกเข้าไปเลย มันจมอ่ะ เนี่ย แต่บางทีมันการผสมพันธุ์ระหว่างเนื้อกับหนังอ่ะ มันก็มีโอกาสที่เขาจะกลายพันธุ์ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้มันเป็นเนื้อหนังกันแน่ เดี๋ยวลองดูนี้ก่อน นี่หนังนะ ลองดูกันนะ ผมก็หนังนะ มันบีบได้ไหม เนี่ย อันนี้แสดงว่าเป็นเนื้อหนังกึ่งเนื้อนะ ที่มันกลายพันธุ์นะ ดูอย่างหนึ่ง ถ้าเรา เนื้อเนื้อมันจะ บีบได้ด้วย และมันจะแกะ ปิ้นเปลือกไม่ได้ ถ้าหนังมันจะปิ้นเปลือกได้ นี่อย่างเงี้ย แสดงว่าอันนี้เป็นผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเนื้อหนังนะ แล้วมันกลายพันธุ์ที่มันสามารถบีออกได้ คือเหมือนว่า ได้เกสรของเนี่ยเนื้อมาผสมอ่ะ เขาเลยสามารถบีออกได้ เนี่ย เห็นไหม เปลือกเขาร่อนได้ด้วย แล้วก็บีออกได้ด้วย ลองชิมอย่างหนึ่ง ถ้ากินแล้ว มีทรายนิดปนทรายนิดน่ะ แสดงอันเนี้ยค่อนข้างเป็นเนื้อหนังนะ นี่เนื้อหนาเป็นเนื้อหนาพื้นบ้านนะ ไม่ใช่เนื้อหนาแบบที่เขาพัฒนาพันธุ์นะ หวานครับ หวาน อันนี้หวานไม่มาก หวานนิดหน่อย หวานออกติดเปรี้ยวนิดๆครับ เพราะว่าหนึ่งเขายังไม่แก่ที่หรือเปล่า เอ้ยเขายังไม่สุกกันที่โทษที เดี๋ยวรู้กัน ว่าตรงนี้มันจะเป็นเนื้อหนังหรือว่าเนื้อ แต่ผมไม่คาดว่าเขาจะเป็นเนื้อหนาเนื้อ เขาจากตาแล้วก็จากผิวเขาเนี่ยเป็นหลัก ลองบีเขา เนี่ย ดูอย่างพี่เพื่อนๆดูนี่ดูเนื้อ คือถ้าเป็นเนื้อเขาจะออกแบบฉ่ำๆเนี่ยเห็นปะ ความเนื้อเขาเนี่ยมันจะออกเป็นฉ่ำๆน้ำๆถ้าเป็นเนื้อหนังอ่ะ เนื้อจะไม่น้ำไหมเนื้อมันจะแห้งๆอันเนี้ยจะออกน้ำๆอันนี้จะแห้งเพื่อนเห็นไหมเพื่อนดูจากภาพเนี่ยเห็นไหม มันจะแฉะๆหน่อยๆอันนี้จะแห้งเลยเห็นปะ เนื้อหนังเนี่ย แต่อันเนี้ยมันคือมันเป็นเนื้อหนังที่เหมือนผสมอ่ะ มันออกไฟๆอ่ะ แต่นี่เป็นเนื้อเนื้อผมว่านี้ค่อนข้างเนื้อแต่ว่ามันอาจจะกลายพันธุ์หน่อยนึง กึ่งเนื้อกึ่งหนังอ่ะเพื่อน เพราะทุกวันเนี่ยจะเอาแท้ๆมันไม่ได้ไงเพราะเราปลูกต้นใกล้ๆกันอ่ะ แล้วเขาเหมือนกับผสมพันธุ์กันอ่ะเพื่อน อันนี้ลองชิมรสชาติดูอีกทีหนึ่งว่า ถ้ามันหวานเย็นๆอ่ะ แต่ความต่างเลยถ้าในหน้าหนังอ่ะมันจะหวานออกอมเปรี้ยวๆนิดๆถ้าเป็นเนื้อมันจะหวานเย็นๆเลยนะ เนี่ย อันเนี้ย เป็นหน้าเนื้อนะเพื่อนนะ เขาเอาหวานเย็นๆแบบ หวานเย็นแล้วไม่มีติดเปรี้ยวนะเพื่อนหวานมันเย็นๆเย็นลึกๆเลย เนี่ยแล้วเอาเป็นน้ำเนี่ยเพื่อนดูดิ แต่ผมว่าอันนี้มันเหมือนมันกลายพันธุ์นะเพื่อนนะ ชัดเจนเลยเพื่อนเนี่ย เนี่ยมันจะออกเละๆอย่างเงี้ย คือมันบีบได้จริงแต่จริงๆนะถ้าเป็นเนื้อแท้มันจะบีบไม่ได้เลยมันจะเละเลยแต่เนี่ยค่อนข้างจะ บีบได้แต่อาจได้หนึ่งเกสรเขา น่าจะผสมจาก เนื้อหนังอ่ะ แต่สิ่งเขาไม่ทิ้งเลยหนึ่งเพื่อน รสชาติของเนื้อเนี่ยคือชัดเจนวันหนึ่งเขาจะหวานเลยหวานเจี๊ยบเลย ไม่ติดนั่นเลยแล้วก็มีความเป็นทราย อาจจะเปลือกเขานิดนึง อันนี้อาจจะติดทรายมาจากในหนังนะปกติในเนื้อมันจะไม่มีทรายเลย แต่นี่อาจจะว่าหนึ่งได้การผสมมาจากในหนังมันเลยกลายเป็นทรายปนๆหน่อยๆ แต่ที่ความต่างเขาจริงๆเลยหนึ่งรสชาติ <coughs> น้อยหน่าหนัง เขาจะหวานเย็น หวานเย็นเลยน้ำฉ่ำๆนี้หวานเย็นๆฉ่ำๆหวานลึกๆไม่ติดเปรี้ยวนะน้อยหน่าเนื้อนี่จะไม่ติดเปรี้ยวเลย ถ้าเป็นนั้นหนังแท้ๆไอ้เนื้อแท้นั้นเขาจะไม่ติดเปรี้ยวเลยเนื้อแท้เนี่ยจะหวานเย็นๆเยือกๆหวานแบบลึกๆอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งน้อยหน่าเนื้อหอม หอมมาก กลิ่นความหอมเขาจะรุนแรงมากนะเนื้อ แต่ในหนังเนี่ยเพื่อนดูนะเดี๋ยวผมจะบีให้ดู ว่าเขาจะไม่ฉ่ำน้ำอ่ะ มันต่างกับในหนังไอ้แต่เนื้อแท้ๆเลย ชัดเจนเลยเนี่ยผมบีไงเนี่ย มันสามารถบีได้เลยเนี่ยเนื้อเนี่ยเห็นไหมเพื่อน เนี่ยคือเขาเนี่ยเนื้อ โทษทีนี่หนังโทษทีมันพูดไปเนี่ยไหมเขาจะไม่แฉะเหมือนกับนี่น่ะ เนื้อนะหนังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแบะให้ดู มาแบะให้ดูระหว่าง เนื้อกับหนังนะอย่าดูหน้าเนื้อนะเพื่อนนะ นี่เนื้อ เนี่ย ดูเพื่อน ความแฉะเขามันต่างกันเลยนะ เห็นปะอีกอันนึงไม่แฉะแต่อีกอันนี้แฉะแบบโอ้โหดูเลย เนี่ยครับความต่างระหว่างหน้าเนื้อหนังนะ ซึ่งถามว่าดูข้างนอกดูได้ดูหนึ่งความดูร่องลึกของตาครับ ในหน้าหนังตาจะตื้น ในหน้าเนื้อตาจะลึก แล้วก็ ผิวเขาอะ ความเนี่ยความเผาเนี่ยความตาเขาเนี่ย ในหน้าหนังอะตาเขาจะกว้างโล่งๆห่างๆ แต่ถ้าเป็นในหน้าเนื้อนะ ตาเขาถี่ๆเนี่ยเพื่อนตาเขาถี่ยิบนี้เลย แล้วร่องจะลึกเห็นชัดเลย แท้นะถ้าแท้นะแต่ก็ทุกวันนี้มันออกมันกึ่งผสมไงมันผสมกันระหว่างเกสรระหว่างให้มาพึ่งผสมอ่ะมันก็เอาเกสรจากเนื้อผสมหนังหนังผสมเนื้อมันกลายหมด แต่ทีนี้ที่ไม่แตกต่างคือหนึ่งรสชาติเนี่ย จะเห็นรสชาติว่ารสชาติเนื้อจะหวานเย็นลึก จะไม่ติดเปรี้ยวนะเพื่อนแต่ในหนังเนี่ยจะออกติดเปรี้ยวนิดๆแล้วหวานน้อยกว่าความหอมนั่นเนื้อจะหอมมากกว่าหอมแบบหอมหอมแรงเลยแหละเพื่อน โอเคประมาณนี้ผมยังไง เดี๋ยวก็เอาผมจะมาเปรียบเทียบอีกเรื่อยๆนะครับว่าความแตกต่างของน้อยหน่าเป็นไงบ้างแต่ผมเป็นน้อยหน่าพื้นบ้านนะ ยังไม่มีน้อยหน่าที่เขาพัฒนาพันธุ์นะเพื่อนนะโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะผม โอเคครับสวัสดีครับ